นี่คือเสาเฉลียงนะครับ อุบล มาผาแต้มที่แวะที่แรกก็คือเสาเฉลียง บรรยากาศตอน 4 โมงเย็น กำลังดีครับ เสาเฉลียงนะครับ
มันจะต้องแตก
ข้างบนก็จะมีลานหินแตกแล้วก็จุดชมวิวนะครับ เป็นเอกกำลังจะขึ้นไป ข้างบน โอ้ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมบรรยากาศข้างบนเป็นยังไง เย็นดีไหม วันนี้เราจะมาดูดาวตกกันที่ผาแต้มนะครับ เราแวะที่เสาเฉลียงก่อน นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คของเมืองอุบลอีกที่หนึ่งนะครับ เสาเฉลียง มีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำสะอาดมาก